ตัดผักชีฝรั่งใส่ไปค่ะ โรยด้วยเกลือ ตำตำให้แหลก น้ำมันมะกอก extra virgin คนให้เข้ากันน้ำมันกระเทียมแบบไทยๆค่ะกลิ่นหอมละมุน
เราก็จะได้
เราก็วางหอยเชลล์ตัวใหญ่เข้าไปนะคะหอยเชลล์ตัวใหญ่แบบนี้เราไม่ต้องไปเสียเวลาย่างมันนานมากค่ะ
หอย
เดี๋ยวมันจะแข็งแล้วก็จะกินไม่อร่อยนะ เราก็จะมาจัดใส่จานค่ะ ไม่อยากจะบรรยายกลิ่นเลยค่ะ
ค่ะ
กลิ่นหอมมากๆ หอมไปทั่วบ้านเลย ยิ่งหอยเชลล์เนื้อสดๆนะ ยิ่งเข้ากันเลยค่ะ
มาชิมกันค่ะ หอมยั่วยวนมากเลยนะ น้ำมันกระเทียมค่ะ ยิ่งใส่ผักชีฝรั่งบ้านเรานะ ยิ่งอร่อย เต็มเต็มคำค่ะ อืม